สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี โอเยานะครับผมวันนี้สิมาทำกับข้าวพี่น้องครับ ทำกับข้าวให้ภรรยากินนะครับ ด้วยกระทะใบใหม่ครัวใหม่ทำครัวครั้งแรกที่บ้านโอ๊ตเยาฮะ
ใส่พริกจักหน่วย
กล้องอย่าสั่นมากนะครับกล้องอย่าสั่นมาก
เป็นหยัง
ทำครัวครั้งแรกที่บ้านโอ๊ตเยานะครับครั้งแรกเลยที่ทำกับข้าวนะพี่น้องเป็นเมนู ผัดกะเพรานะครับผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับครับพี่น้องอันดับแรกเลยเมื่อกี้คือ เอาหมูมาจากช่องฟรีซกับมันละลายนะครับละลายน้ำแข็งก่อนนะครับผมแล้วก็ไปหากระเพรามาแล้วก็ทำเครื่องนะครับผม มาทำเครื่อง นี่ครับทำเครื่องนะครับ ทำเครื่องเสร็จ นะครับผม เราก็จะมาเริ่มกันนะครับ กระทะไหม้เนาะ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับผมแก๊สพืชนะครับผมก็แก๊สมันกระแสหลังมือนั่น นี่นะครับผม นี่นะครับ เตรียมตัวนะฮะ สอนสอนพี่น้อง ไอ้ขั้วไม้พี่น้องจะไงที่มองไหนเนี่ยกันละ อันนี้มาละ มาครับผม ผู้ใดเปิดแก๊สไว้เนาะ
ลูกลืมปิดบ่ จะแม่นเปิดยากเนาะ
ว่า
ข้อยเปิดบ่เป็นจักเที่ย
ฮะ
เปิดบ่เป็นจักเที่ย
ไม่ได้ยากเลย เราจะทอดไข่ดาวก่อนนะครับ
อยู่กระทะซื้อมามื้อ
แม่ บางนี้เลย เราจะทอดไข่ดาวก่อน ดูมา
คนมันไปจั่งซี้มันตั้งยาก
แม่นี่แหละ แล้วเราจะมาทอดไข่ดาวก่อนนะครับก่อนที่เราจะผัดกะเพรากันพี่น้อง ช่างมัน
จะพาไปชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เปิดประตูออกมาคือแบบว้าวฝนตกรินปล่อยๆพี่น้องเบิ้ง บรรยากาศหน้าบ้าน อือ ฝนตกครับทุกคน ฝนตกครับ เบิ้งหน้าบ้านเปียกไปเลย ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง อุ้ยเบิ่ง ดอกไม้ ฝนตกริน บรรยากาศดีเวอร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ สุกหรือยังคะข้าว
ครับผมชมเลยครับ
ไหนดูซิ เบยว่าหุงข้าว รุ่นใหม่ซื้อใหม่หุงเทื่อแรกนะครับ
มีหมดเลยทั้งหุงข้าวขาวหุงด่วนหุงวิเศษข้าวต้มก็ได้ซุปโจ๊กก็ได้อุ่นร้อนนึ่งข้าวธัญพืชก็ได้อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็หุงได้
เลิศ ของเจ้า
น่ากินมาก
อืมข้าวสวยร้อนๆจ้า อุ้ยบรรยากาศฝนตก
มาแม่มา
มันเดี๋ยวจ้าครับ
คุณยาวนะครับ คุณยาวข้าวเยอะนะครับจะได้ไม่อ้วนนะครับ
เป็นบ้าเด้อเอาอีกจานนึงวันนี้ก็ไม่ทำดอกหญ้าเดี๋ยวก็บอกว่าเนี่ย
ดีป่ะ
นิดนึงพอ ไปค่ะทุกคน ไปกินข้าวกันจ้า
ฝนตกครับฝนตกแบบบรรยากาศข้างนอกฝนตก
มาเสียงฝน
นะครับ ไปครับ
ฟ้าพี่น้อง เบิ้งฝน อุ้ยฝนตกแห้งเลย เปียก ฝนตก ฟ้าฝนตกแห้งเลย อ๋อ ฝนตกค่ะทุกคน ฝนฝนสาด มันกินไม่ได้ด้วยเนี่ยฝนสาด
เยี่ยมเอาละ
เดี๋ยวขอมาอีก
เอาละเอาละ
เอาต้นนี้ก็ได้ง่ายก็ต้นนี้ก็ได้ มาได้แล้วพี่น้องฝนสาดฝนสาด เออตัวเดียวก็ได้
อ่า
ผ่ากระเปียกเขาผ่ามาเอาเอาผ่าเขาครับ โอ้โหจะเหี่ยงเนี่ยเนาะพี่น้อง กินข้าวลบฝน
อ่ากินข้าวกันนะครับ ใช่ปะใช่ไหม วู้พี่น้องครับท่ามกลางสายฝนนะฝนตกแรงมากพี่น้อง
ไม่เพื่อนกับพี่เด็กก็มากินข้าวตากฝนเอา
ฝนที่ไหนเบิ้งน้ำที่ไหนพุ่นนะพุ่นนะ ฝนตกแห้งพี่น้องครับ
ครับ
ฝนตกแรงมากครับพี่น้องมาครับมา
บ้านจะเงือดหัวอยู่หรอก
ฮะ
ไม่เงื่อนกับมีแต่ผ้ามากินข้าวตากฝน
เอาจังเห็นเนาะในบรรยากาศดีนะพุ่นนะ
โอ้ย
ฝนตกพี่น้องครับท่ามกลางฝนตกนะฮะมามาพี่น้องมา มาครับผมทานข้าวกัน กับข้าวครั้งแรกกับครัวใหม่นะครับผม กับกับข้าวบนครัวใหม่ครั้งแรกนะครับอร่อยไหมครับต้องถามเจ๊เยานะฮะถามคุณเยาดู อร่อยไหม นะครับผม เป็นเมนูผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวสุกๆนะครับเจ๊เยา อะไรครับนี่
เย็บ
แซ่บปะ เสียงลมแห้งน้อยไหมนะครับตอนนี้ฝนตกแห้งนะครับผม ฝนตกแรงมากจริง
ครับผม น้ำไหลของแม่ เปียกให้นั่น
แม่น้ำไหลเข้ามา สามารถมันยังไหลไปไหน
เดี๋ยวเปียก
มาครับผมไม่ต้องมา ข้าวกันนะครับ
เงี้ยนกับมีกับผ้ามากินข้าวตากฝน แต่บอ
อืมอร่อย อร่อยมาก
มากี่แล้วแม่คุณมันบ่ มามาได้ดอกฝนตก
มาแบบ อืม
ฝนตกแบบแห้งพี่น้อง ฝนตกแรงมากทุกคน
อร่อยมาก พี่น้อง ไม่ได้ข่อยผัดกะเพราอ่ะ ผมชอบใส่กะเพราเยอะๆนะ มันจะได้กินกะเพราอ่ะมันอร่อย
ใส่กับข้าวหลายนิดนิดหน่อยหน่อยนึงจะได้สั่ง
เอามันมันหัวมันหัวโตลง ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ปาดพี่น้องเบิ่ง ฝนตกแบบแห้ง แห้งที่นี่ กินข้าวกันนะครับ กินข้าวรีบให้ <laughs> เหมือนผู้ประสบภัยเลยนะเนี่ย กินข้าวไปด้วยหลบฝนไปด้วยอ่ะ กินข้าว
กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกช่วงนี้ฝนจะตก ผมครูบอก
ส่งออกมาที่หก ทำกับข้าวอยู่ดีๆถึงตอนกินข้าวเป็นผู้ประสบภัยซะงั้น
มามาน้อง
รู้ถึงขั้นไงเนี่ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ประเดิมครัวใหม่ทำกับข้าวครั้งแรกที่ครัวใหม่ของเรานะคะ
อร่อยมากครับ
ประเดิมหม้อหุงข้าวใหม่พร้อม
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
ทุกแบบ
ใหม่หมดทุกอย่างจริง
หุงสุกแบบงามเลยอ่ะเมืองเม็ดข้าวแบบงามแบบ สวยมากนะคะทุกคนโอเคกินไปกินข้าวรีบเข้าบ้านกันฝนตกครับ